อ่ะสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่างปลายร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมมือนี้ลูกค้านะครับเขามา ด้วยอาการว่ารถอืดนะครับรถเหยียบบ่ออกนะครับผมแล้วก็มี เข้าเกียร์ยากนะครับผมครับลูกค้าไปเปลี่ยนปั๊มมุดปั๊มบนปั๊มล่างมานะครับก็ตัวนี้ทางร้านก็ทำการแก้ไขไปแล้วล่ะเพราะว่าเฮ็ดตัวนี้ในส่วนตัวนี้ก่อนนะครับที่บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับแล้วก็มีแก้รั่วซึมนะครับรั่วซึมท่ออินเตอร์นะครับตัวนี้ก็ทำการแก้ไขให้ไปแล้วนะครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะก็มาเบิ่งมาถ่ายที่หลังนะครับก็เป็น เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำนะครับน้ำมันเครื่องเป็นของวาโวลินนะครับผม สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ พร้อมกรองเครื่องเนาะแล้วก็มีเปลี่ยนกรองโซล่านะครับผม กรองโซล่านะครับตัวนี้เป็น ดีแม็ก ตรงรุ่นนะครับแล้วก็มีบูชขั้นเกียร์นะครับผมแล้วก็ที่ขาดไปบ่ได้ก็คือ ล้างไอดีนะครับผมล้างไอดีแล้วก็อุด อี จี อาร์ นะครับแล้วก็ยกเลิกระบบ อี จี อาร์ นะครับทั้งเบิดนี่นะครับผมแล้วก็มีกรองอากาศ กรองอากาศเป็นกรองอากาศแทนที่เดิมนะครับผมแล้วก็ทั้งเบิดนี่นะครับก็สีแถมเสือให้นะครับผมเสือของทางร้านให้นะครับไปใส่รอๆเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาถามเบิ้งไอดีกันนะครับว่ามันสีตันหรือว่าสีดำสำไหนนะครับผมโอเคครับผม
อ่านะครับสำหรับนี่นะครับ สาเหตุที่เฮ็ดให้รถอืดก็เป็นได้นะครับ ใส่กล่องโซล่านะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้นะครับ อ่านะครับช่างปลายกำลังทำการเปลี่ยนนะครับ อ่านะครับสำหรับ นะครับแก้รั่วซึมนะครับก็จะล้างทำความสะอาดของเครื่องให้นะครับ อ่า
ถ้าได้เปิดคลิป
โอเค
อ่ะ ไอ ดี ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมนี่ สำหรับ ไอ ดี คันนี้นะผมอืมพี่ก็เมาอ่าประมาณนี้เลยนะครับผม ดำๆนะครับผม
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ครับบังกล้อง
นี่ นี่ครับ เงาดำๆเลยนะครับผมอยู่ใน ไอ ดี นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราทำการล้างทำความสะอาดโดยใช้ระบบยิงทรายเลยนะครับผม อ่าในส่วนของช่อง port ก็นี่ ช่อง port ก็จะมานี้นะครับผม เหมือนกันนะครับผมกับ ไอ ดี นะครับผมนี่ ดำๆเลยนะครับผม ครับ
อ่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการยิงทรายน้ำนะครับดำเนินงานโดยช่างปงนะครับอ่าเดี๋ยวรอชมนะครับว่าหลังจากยิงเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
อ่าก็ได้ทำการล้างและทำความสะอาดเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าในส่วนของ ไอ ดี ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าใสๆประมาณนี้เลยครับผม อ่า ปีกผีเสื้อเราก็ทำการยิงไซส์ด้วยนะครับผมนี่ ปีกผีเสื้อ เป็น ไอ คอมเอก็เราก็ยิงไซส์ด้วยนะครับผมใสๆแบบนี้เลยนะครับผม ครับเดี๋ยว เราทำการประกอบกันเลยนะครับผม อ่าในส่วนของช่อง port เราก็ได้ล้างทำความสะอาดให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าในส่วนของมอเตอร์อียานะผมเราก็ได้ทำการเอาไปทำสีด้วยนะผมเป็นสีทนความร้อนนะผม สีเขียวเหนียวซับ โอเคครับ
อ่าตอนนี้ก็กำลังทำการยกเลิกโค้ด อี จี อาร์ นะครับ อ่านี่นะครับ
นะครับผมสำหรับขั้นตอนการเติมน้ำมันเครื่องนะครับเราก็จะมาเช็คร่วมยางให้นะครับเช็คให้ทั้งสี่ล้อนะครับผมว่าร่วมยางลูกค้าทอกันบอนะครับ อ่ามันขาดมันเกินนะครับบอทอคือบาบอทอกันนะครับทางร้านก็สิทำการเติมให้นะครับให้มันอยู่ทอกันนะครับโอเคนะครับผม เดี๋ยวทำการเช็คให้นะครับทั้งสี่ล้อ นะครับก็เป็นขั้นตอนในการเช็คหนายางนะครับให้ลูกค้านะครับ ผมก็ถือว่า กินนะครับในระยะใกล้เคียงกันอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม อ่าทั้งสองล้อสองฝั่งนะครับผม ฝั่งนี้อาจจะ มีจิกในนี่นะครับนิดนึงนะครับแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะครับแล้วก็ในขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็สิมีท่อดูดแบบนี้นะครับท่อก็สิดูดให้ทุกขั้นนะครับผมอ่าดูดให้น้ำมันเก่าของลูกค้าออกให้ได้หลายที่สุดนะครับเพราะว่าเวลาเติมน้ำมันใหม่นะครับเวลาเติมน้ำมันใหม่เข้าไปน้ำมันใหม่จะสิทรงประสิทธิภาพอย่างเต็มที่นะครับผมโอเคครับผม
อ่านะครับ เดี๋ยวจะทำการ mark นะครับ mark น็อตใส่ทองอังครับอ่าย้ำแน่นโอเค
อ่านะครับผมก็เป็นขั้นตอนในการตรวจเช็คนะครับระบบต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นนี่ครับน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกนะครับถ้าก็มีเครื่องนะครับตรวจวัดนะครับผมให้นะครับผมอ่าก็ถือว่าความชื้นนะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับผมขึ้นศูนย์เลยนะครับผมโอเคนะครับผมอ่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถึงอาจจะมีสีดำเล็กน้อยนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็ลำดับ ต่อไปนะครับก็เป็น น้ำมัน coolant นะครับโอ้น้ำยา coolant หรือว่าน้ำยาหม้อน้ำนะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับผมอยู่ขีดพอดีเลยนะครับผมอ่ากรองอากาศนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็น้ำมันคลัตช์ก็ไล่ใหม่นะครับแล้วก็เป็นน้ำมัน power นะครับผมน้ำมัน power ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับโอเคนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมาชมในขั้นตอนในการเติมน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผมโอเคครับ นะครับกะตัวนี้เป็นขั้นตอนในการเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วนะครับกะหลังจากที่เราตรวจเช็คทุกสิ่งทุกอย่างเนาะว่าสิเป็นตรวจเช็คระบบต่างๆนะครับแล้วก็ประกอบไอดงไอดีนะครับเช็ค นะครับรั่วซอกรั่วซึมนะครับแกะเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับเดี๋ยวมารอชมขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือขั้นตอนการวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับผมแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับโอเคครับผม นะครับก็ถอยลงมานะครับผมล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับล้างออกแล้วก็สิใหม่ๆงามๆประมาณนี้นะครับผมว่ามันได้รถใหม่พุ่นแล้วเมื่อถ้าสิเว้านะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับการเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับผมให้ นะครับทุกขั้นนะครับ ฟลับเข้าไป ฟลับออกมานะผมเอ้ย พอดีเป๊ะเลยนะครับผมนะครับ มันเครื่องใสๆนะครับผม อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าลูกค้ามานะครับแล้วก็ออกไปลองรถกันนะครับโอเคครับผม แต่ที่ว่าไอ้ว่ารถมันอืดๆอืดๆอ่ะ แอร์โฟมันบ่ขึ้น แอร์โฟมันขึ้นหน่อยครับ ทีแรกลองเป่ากรองอากาศแล้วก็เลี้ยว <laughs> นี่แล้วก็เลี้ยวเลยเอากรองอากาศใหม่มาใส่มันจังเห็นผลนะครับ แต่ว่าอ้ายก็ลองเบิ่งว่ามันอันนี้บ่ อ้ายมาได้ไสครับ
ผมอะครับ
เนี่ยอ้ายอยู่ไส
อยู่มอนี่ครับ
โอ้อยู่หน้าหมอ
ที่ไข่
อยู่บ่ไกลดอกซั่น
กำลังเมื่อพอดีมันจอดซื้อของอยู่เจริญศรี นึกว่าแต่พันเดียวว่ามื้ออื่นจั่งสิมาเอา แต่ตอบสนองเร็วกว่าเก่าอยู่หน่อยหนึ่งตะกี้เหยียบเนี่ยนี่มันบ่เนียนๆๆเลย
ครับ ตอนนี้ก็ล้างไอดีให้น้องก็ว่าดำอยากอันนี้อยู่
คนใช้อีกคนหนึ่งนะอันนี้รถอ้ายเอามา
ครับแต่ว่ากรองอากาศนี่
ให้เราเด้
จักกี่ฝุ่นจักใบไม้อิหยังบ่ได้ใส่เลยหลายอย่างดิ
แม่นว่าใช้งาน
บอกให้ให้
ใช้งานนำหน้าเนาะ
ให้เพิ่นเป่าดูๆเนี่ยก็ได้นะ
ครับ
ตัวอืดนี่นี่หายเลยหน่อยเนาะ
แม่นครับขึ้นดีกว่าเก่าหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่แต่ก่อนนี่ว่าแต่เหยียบลงไปนี่มันสิ นิ่งลงไปซะก่อน
<laughs> นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เข้ามาล้างท่อรั่วไม่ดีหรือว่าแก้ไขนะครับ ระบบรั่วซึมต่างๆนะครับก็เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับร้านตั้งอยู่ข้างตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกะฝนจีโตกกันละนะครับเดี๋ยวส่งงานรถลูกค้านะครับผมยกรถลูกยังลูกค้านะครับเอามอเตอร์ไซค์มานะครับมอเตอร์ไซค์เราก็งามนะครับผมขอบคุณครับผม